รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยมีประเด็นข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ พลตรีสามารถมโนรสมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์พร้อมรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์และคณะเดินทางพบปะทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกเพื่อพบปะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่มกันหนาวจำนวน 30 รายณ วัดสังกิจจารามตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เยี่ยมครอบครัวจำนวน 2 รายประกอบด้วยร้อยเอกดำรงค่ำกระโทกทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 36/2 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดเดิมกองพันทหารม้าที่ 14 บาดเจ็บจากการป้องกันและปราบปรามในประเทศบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกขาซ้ายขาดใต้เข่าท่อนล่างปลดพิการทุพพลภาพเมื่อวันที่
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่ ได้รับ
9 มีนาคม
ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับที่จะร่วม
2531และพลทหารดำรงบุญประกอบทหารผ่านศึกบัตรชั้น 4 ภูมิลำเนาบ้านเลขที่
สมทบทุนบริจาคหรือว่าซื้อดอกป๊อกเด้งที่เป็นสัญลักษณ์ ของวันทหารผ่านศึก
34 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดเดิมกองพันทหารราบที่
เราจัดให้ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับถือว่าเป็น
3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์
พิธีเชิดชูเกียรติ 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
ได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อปี
รายละเอียดก็
2552 เป็นอัมพาตช่วงล่างไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ปัจจุบันมีภรรยาเป็นผู้ดูแลครอบครัว
นำตาม เลขที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนี้นะครับตามบัญชีธนาคารก็ขอเชิญชวน
จากกรณีคนร้ายบุกเดี่ยวก่อเหตุใช้มีดชิงสร้อยคอทองคำร้านรับจำนำแม่วันนีสาขานาพร้าวศรีราชาได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักรวม 13 บาทมูลค่ากว่า 380,000 บาทโดยใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเป็นพาหนะในการหลบหนีเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดพันตำรวจเอกศักดิ์ชายสุวรรณกูลผู้กำกับสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้เรียกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ศรีราชาเข้าประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เพื่อดำเนินการสืบสวนหาข้อมูลกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี โดยเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพยายามเร่งหาข้อมูลจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางรอบๆที่เกิดเหตุพร้อมทั้งมีการเรียกสอบพนักงานในร้านที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเนื่องจากมีข้อสงสัยอยู่หลายประการสำหรับหลักฐานที่เกิดเหตุเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วโดยพบว่าคนร้ายนั้นสวมถุงมือในการก่อเหตุทำให้ไม่สามารถเก็บรอยนิ้วมือของคนร้ายได้จึงคาดว่าคนร้ายรายนี้น่าจะเข้ามาดูลาดเลาในโรงรับจำนำแห่งนี้แล้วและอาจจะทราบข้อมูลภายในโรงรับจำนำไม่มากก็น้อยสำหรับการสอบสวนในครั้งนี้จะได้มีการสอบสวนถึงลักษณะของคนร้ายว่ามีพนักงานที่เคยทำงานในลักษณะรูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกับคนร้ายบ้างหรือไม่หรือลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมีลักษณะที่คุ้นตาบ้างหรือไม่เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนหาตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในวันที่ 31 มกราคม 2565 ซึ่งเป็นวันไหว้เจ้าและบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนเนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาถนนนางงามเขตเทศบาลนครสงขลาชาวไทยเชื้อสายจีนเมืองสงขลาได้ทยอยเดินทางนำเครื่องเซ่นไหว้ประกอบด้วยหมูเป็ดไก่ผลไม้และดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้พระและเจ้าพ่อหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวสงขลาเคารพนับถือสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสำหรับวันไหว้เป็นวันไหว้ในวันสิ้นปีหลังจากเสร็จการไหว้บรรพบุรุษในช่วงเช้าที่บ้านก็จะเดินทางมาไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในเทศกาลตรุษจีนสำหรับวันที่ 31 มกราคมซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าและเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่ในช่วงวันตรุษจีนของชาวไทยเชื้อสายจีนโดยจะมาทำการจุดธูปเทียนขนาดใหญ่ไหว้พระที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาเพื่อรอรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิงเอี๊ยะที่ชาวจีนเคารพนับถือเพื่อให้เกิดโชคลาภความมั่นคงความร่ำรวยแก่ผู้บูชายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปี 2565 วันตรุษจีนตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนวันตรุษจีนจะมีการเซ่นไหว้ตามประเพณีซึ่งการไหว้ในเทศกาลตรุษจีนนิยมเรียกกันว่าวันชิวอิดแปลว่าวันที่ 1 ส่วนใหญ่มักจะไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภในช่วงเวลากลางดึกเมื่อเวลาย่างเข้าวันตรุษจีนหรือวันชิวอิดนั่นเอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรให้การสนับสนุนโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพรพบกับว่าที่ร้อยตรีดร.นิพนธ์ผู้พลับผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรและครูที่ปรึกษาโครงการนางสาวพัชราภรณ์กันชนะให้การสนับสนุนนักศึกษานายกู้ชาติม่วงขาวระดับชั้นปวช.ปีที่ 2 นางสาวพรธิดารัตน์ชัยทวี ระดับชั้น ปวช ปีที่ 2 จะทำโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร เพื่อให้นักศึกษาได้ประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะและประสบการณ์ จากการทำโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร ให้มีความชำนาญเพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต เป็นการหารายได้ระหว่างการเรียนของนักเรียนนักศึกษา สามารถพึ่งพาตนเองได้ และลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง มีความรับผิดชอบในการทำงาน เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาสมาชิกให้เกิดแนวความคิดในการบูรณาการความรู้ และทักษะวิชาชีพ จากการเรียนจนเกิดทักษะและประสบการณ์ นางสาวพัชราภรณ์ กัญชนะ กล่าวว่านักศึกษาสมาชิกชมรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ได้ดำเนินโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร โดยจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนสู่งานฟาร์ม โดยใช้โครงการเป็นฐานขึ้นมา เพื่อนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง ได้บูรณาการความรู้ และทักษะวิชาชีพจากการเรียนนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต พันตำรวจโทสิริดม สนุนดี สารวัตรสอบสวน รน3 กก9 บกรน พร้อมข้าราชการตำรวจน้ำสตูลรวม 4 นาย ร่วมกับอบต.ตำมะลัง ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล และคุณมานิตกวีรัตน์ ครูกศน.ตำมะลัง ตัวแทนกลุ่มประมงเรือเล็ก องค์การสหพันธ์ปลา จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ ประจำปี 2565 ได้ทำการปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำจำนวน 15,000 ตัว ณ บริเวณคลองตำมะลัง เพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยมีนายมะหมัดหลงกูนัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลัง เป็นประธานในโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ ทั้งนี้การปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำในครั้งนี้ทำให้มีการขยายพันธุ์กุ้งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ที่ตึกบริพัตรโรงพยาบาลนครนายก พระครูปริยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อ ประธานมูลนิธิวังรัตนมณี มหานครบาดาล นคราชราชา พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดมณีวงศ์ร่วมมอบห้องพิเศษบริพัตรเนื่องในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคล 40 ปี ของพระครูปริยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อให้กับโรงพยาบาลนครนายก โดยมีนายแพทย์ธีระชัยคงเอี่ยมตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายก คุณเพ็ญศรีละอ หัวหน้าตึกพิเศษบริพัตรพร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครนายกร่วมรับมอบห้องพิเศษบริพัตรและเยี่ยมชมความคืบหน้าการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมตึกบริพัตรในส่วนตัวอาคารและหลังคาห้องพิเศษอีก 16 ห้อง โดยค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งสิ้น 450,000 บาท ว่าจ้างปรับปรุงโดยบริษัทปีเตอร์เอนจิเนียริ่งจำกัด ทั้งนี้พระครูปริยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อ ประธานมูลนิธิวังรัตนมณี มหานครบาดาล นคราชราชา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วย และห้องพิเศษรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนไม่เพียงพอ จึงได้สนับสนุนช่วยเหลืองบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมตึกบริพัตรโรงพยาบาลนครนายก เนื่องจากมีความเก่ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก จึงให้บริษัทปีเตอร์เอนจิเนียริ่งจำกัดได้เข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมตัวอาคาร
นะคะ
หลังคา
ช่วยเหลือเราเป็นสะพานบุญแล้วก็
และห้องพิเศษ ซึ่งนางชัชดาพรอิงคะสกุลโรจน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลนครนายกกล่าวว่า
กองทุนของศิษยานุศิษย์ค่ะ ในการร่วมสร้างนะคะห้องพิเศษ ของวัด นะคะแต่ว่าในการสร้างเนี่ยก็คือต้อง
การปรับปรุงซ่อมแซมตึกบริพัตรหลวงพี่ต่อยังขาดปัจจัยในการซ่อมแซมอีกจำนวนมาก
นะคะ ตัวอาคารทั้งหมดออกเป็นแบบใหม่
ซึ่งยังเหลือในการซ่อมแซมอีก 16 ห้องห้องละ
ก็ท่านก็ ได้
300,000 บาท หลังคา และตัวอาคาร จึงอยากเป็นสะพานปูนบอกผ่านสื่อ เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุนได้ ที่มูลนิธิวังรัตนมณี มหานครบาดาล นครราชราชา วัดมณีวงศ์ ตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 18 น.สามารถบริจาคร่วมทำบุญได้ทุกวัน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงไปที่ตรวจสอบพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านหนองโพรงหมู่ที่ 2 ตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหลังพบว่ามีการนำทรายแก้วออกนอกพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่าพื้นที่โครงการมี 440 ไร่การดำเนินการขุดสระจำนวน 57 ไร่ โดยผู้รับจ้างและในข้อกำหนดคือห้ามเคลื่อนย้ายดินทรายออกนอกพื้นที่ แต่ได้รับแจ้งว่าตอนกลางคืนมีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกนอกพื้นที่ จึงแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลตรวจสอบ และพบว่ามีรถบรรทุก 10 ล้อทำการเคลื่อนย้ายทรายออกไป จึงได้สั่งให้มีการดำเนินการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เบื้องต้นตรวจยึดรถบรรทุก 10 ล้อได้ 3 คัน หลบหนีไปได้ 1 คัน รถแมคโคร 3 คัน และผู้ต้องหา 3 คนอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจ เพื่อหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไป ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทศาลากลางจังหวัดสระบุรี นายเอกพร ชุยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสระบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี โดยมีสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี รายงานแนวโน้มการระบาดยังคงทรงตัวเฉลี่ย 95 รายต่อวัน ยอดผู้ป่วยรายใหม่สะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 จำนวน 2,080 ราย รักษาหายแล้ว 1,945 ราย เสียชีวิต 5 ราย ประชาชนฉีดวัคซีนรวม 1,151,998 เข็ม เข็มที่ 1 จำนวน 483,507 เข็ม เข็มที่ 2 จำนวน 480,220 เข็ม เข็มที่ 3 จำนวน 178,904 เข็ม เข็มที่ 4 จำนวน 9,311 เข็ม จุดที่พบการติดเชื้อได้แก่สถานที่จัดกิจกรรมงานต่างๆ งานแต่งงานบุญโรงเรียนและโรงงาน เชื้อที่พบเป็นเชื้อโอมิครอน 100% นอกจากนี้ในการประชุมได้มีการพิจารณาปรับปรุงคำสั่งจังหวัดสระบุรีอนุญาตสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหรือสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะคล้ายกันที่ประสงค์จะปรับรูปแบบของสถานที่เพื่อให้บริการในลักษณะที่เป็นร้านอาหารจำหน่ายเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์จากเดิมให้ยื่นเรื่องอนุญาตภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 เป็นยื่นขออนุญาตเปิดดำเนินการพร้อมแบบประเมินรับรองตนเองและที่ว่าการอำเภอพื้นที่เมื่อมีความพร้อม
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รวมถึงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ